ไอ้พืชพรรณธัญญาหาร พาลูกเณร เขาปลูกเอาไว้หลายๆ อย่างนะ ตอนนี้กำลังปลูกไอ้ผักอะไรอะ ผักชะอมเหรอ ดินดีนะคุณโยมเนี่ย ดินดี บริเวณซีกหนึ่งอีกด้านหนึ่งของวัด ที่มันไม่ได้ทำประโยชน์อะไร เพราะโดนชลประทานผ่ากลางครึ่งหนึ่ง นี่ก็เลยขุดสระเอาไว้ สระนี่ก็ใช้ได้ตลอดทั้งปีไม่มีแห้งหรอก ดูน้ำเยอะนะ ก็เลยให้เณรเขามาลองปลูกพืชสมุนไพรดูซิ พวกหอม พวกกระเทียม พวกพริกอะไรต่างๆ นี่มันก็ดี มีประโยชน์ เป็นทั้งสมุนไพร เป็นทั้งพืชสวนครัวด้วยล่ะคุณโยม เนี่ย อ้าว เห็นมาปั่นเครื่องรันรันอยู่วันหนึ่ง เออ หรือหมดสภาพแล้ว บ่ ได้ชะอมมา 10 ต้น ประเดิมแรกก่อน ริมๆ นี้ก็ปลูกต้นอะไรบ้างแล้วเนี่ย เออ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอเหรอ
ครับ ครบหมดแล้วครับ
เออ
อันนี้บักไอ้ชมพู่ บักมี่ บักเฟียง บักเฟียง บักไอ้ หลายๆ อยู่ครับ
ถี่กันโพดบ่ล่ะ มันใหญ่
3 เมตรครับ
3 เมตรบ่ เห็น
วันอาจารย์ไปซื้อมาอีกครับ
เดี๋ยวจะเอาแบบตัวเขาตอนเอาไว้นั่นแหละ
ครับ
เออ แบบนั้นจะได้หลาย
มัดละจักบาท มัด
เขาว่าชะอมแพงตอนนี้
ครับ
ต้นมันก็แพงเนาะ ไอ้หน่อเพาะมันก็แพง กิโลหนึ่งก็แพง คนนิยมกินชะอม
ชะอมหมดไป
เดี๋ยวอาจารย์ฟังกัน
เดี๋ยว
เอาเลยเบล
ฮะ
เพาะเม็ดพริกเพาะเม็ดบักเอ
อิหยัง
บ่หยัง หยอกกันเถอะ เอา
เพาะเม็ดบักพริกครับ แล้วก็เพาะเม็ดบักเขือ
นั่นเฮ็ดไอ้เคลียร์หม่องให้มันงามๆ ไอ้ไว้ปลูกไอ้นั่นไง ปลูกไอ้หอมกระเทียม
ครับผม
ได้มาแล้วนั่น เฮ็ดเป็นแปลงความยาวประมาณสัก 3 เมตร 3 เมตร 3 เมตร เออ เฮ็ดแบบตัวนี้แหละล่ะ แต่ว่าอันนั้นน่ะ
เฮ็ดร่องข้างบ่ครับ
ฮะ
เฮ็ดร่องข้าง
เออ เฮ็ดร่องข้างจะได้เก็บน้ำ แล้วก็เฮ็ดร่องข้างนิดๆ อะ บ่ต้องใหญ่ เออ พอกันน้ำได้เวลาเฮาหด เวลาเฮาปลูกนี่ก็ปลูก หดน้ำให้ดินมันเปียก เปียกแล้วก็จิ้มลง จิ้มลงห่างกันประมาณคืบหนึ่ง
คือดำนาอยู่บ่ครับ
ฮะ
คือดำนานี่บ่
เออ ห่างกันประมาณคืบหนึ่ง แต่บ่ได้เป็นศอกคือนา ถ้าเป็นกระเทียมก็กีบหนึ่ง กีบหนึ่ง หอมก็หัวหนึ่ง หัวหนึ่ง ปั๊บก็สิหาแต่เรื่องแต่เล่นแต่น้ำนะ เบิ่งน้ำ สภาพน้ำนี่ ผิวมันยังสะอาดหลายหมู่เจ้านี่ แนวมันบ่ฮู้จักพิถีพิถันกับชีวิตเจ้าของเนาะ น้ำสกปรกปานใดก็อาบเด้นี่ เออ หกสกปรก ปานเณรบูม อันนี้พาไปหาหมออีกแล้วเหรอ โรงพยาบาลน่ะ
ครับ
มันพอมันซื้อยามา นึกว่ายาแก้นั่นน่ะ แก้น้ำเหลืองเสียที่ไหนได้ เอายาแก้แพ้มาให้
รอบที่แล้วหายแล้วเดี๋ยวไปหาหมอ
เออ ก็ยาชุดเก่าประวัติมันมีอยู่ เออ ดูมันขึ้นมาใหม่นี่ พ่อเผาได้แล้วนี่ เดี๋ยวน้ำเหลืองก็ไหลย้อยเต็ม ช่วงนี้มันกำลังมีเงิน ไปบิณฑบาตได้เงิน 1,400 พุ้นตั๊ว สองมื้อ เพราะฉะนั้นฟ้าวปะฟ้าวไป เดี๋ยวมันสิใช้หมด เดี๋ยวมันสิมานั่งหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เออ เอายาตัวเก่าแล้วมันถืกกับมันดี โอ้ ว่าสิหาหยังมาปลูกเต็มนี่ก็ คันดูแลรักษาได้งามทุกสัดส่วน บ่อึดอยู่อึดกินดอก
ได้ 400 เดือน
เออ
แสนพุ่นน่ะ
เดี๋ยวรถแล่นมารับฮอดที่พุ้นแหล้ว คันเขาฮู้ มันบ่แม่นน้อยๆ เด้นี่
2 ไร่กับ 3 ไร่
ที่ก็ที่คือดินดีด้วยนี่ ชะอมนี่มีโอกาสได้กิน ได้ดอกได้ผลไว
ตั้งเลยเนี่ย
มีต้นขนุน ต้นพุทรา ต้นทุเรียน ที่ดูๆ แล้วอยากจะเอามาปลูกด้วย หาดินที่เหมาะๆ สวยๆ ทีนี้ ต้องเฮ็ดร่องให้มันสูงระดับน้ำ เวลาน้ำให้มันมีหม่องไหลหนี เพราะบ่แน่ดอกฝนประเทศไทยซุมื้อนี้ วันดีคืนดี เห็นว่าตอนนี้เขาเจ้าเขาหนาว ภาคใต้น้ำท่วมเสยอยู่นะ งึดหลาย ต้องได้ปลูกได้ตลอดปีแฮ่งดีคัก หน้าฝนบ่ให้น้ำมันท่วมได้ อาจสิพุนร่องขึ้นสูงอีกหน่อย ฝังท่อระบบระบายน้ำนี่สำคัญมาก ให้มันซึมฮอดโคนเลย หดใบไม้นั่น ต้นหนึ่งน่ะ ต้นหนึ่งน่ะ ถังหนึ่งไปเลย ให้ดินใหม่กับดินเก่าเนี่ย มันกับดินที่มันอยู่ในโคนมัน มันซึมเข้าหากัน จับเป็นตัวเดียวกันน่ะ แล้วก็เอามือกดๆ แน่ตอนหดน้ำเนี่ย อย่าให้ดินมันมีอากาศอยู่ข้างใน ฮากมันสิเน่า ฮากมันสิแห้ง นั่นละ ถ้าดินมันบ่แน่นปั๊บนี่ ฮากมันจะแระ จะแห้งน้ำ มันจะดึงดูดไม่ได้ โอ้ย กลิ่น ให้แต่ต้นมันซื่อๆ กลิ่น วันที่ 25 ที่ผ่านมาเขาเผาศพพระปลัดตัวละ เพิ่นนิมนต์เจ้าคณะภาคมาเป็นประธาน เจ้าคณะภาคที่มานั่งฉันข้าวนำเฮาอยู่วัดมหาโตนั่นแหละ
อีกทีหนึ่งเขาใส่ปุ๋ยไอ้คอกบ่ครับ
ให้ฮากใหม่กับฮากเก่ากับดินเก่านี่มันติดกันก่อน สำคัญตัวนี้แหละ คันบ่เป็นก็คือมันบ่โต มันก็ตายตั้งแต่ตอนนี้แหละ ส่วนมากคนปลูกมันบ่ฮู้จัก นี่ไปใส่ปุ๋ยตั้งแต่เริ่มแรกมัน โอ้ย มันยังบ่ทันแข็งแรง ต้องให้ฮากฉีกได้ชิมดินเข้าไปหาดินใหม่ก่อนปั๊บ ทีนี้ก็เอาละทีนี้
มาแล้ว
บ้านผีบ้าเว้ย ผีบ้าขับรถ คุณให้ใจรัก
แล้วก็ไปขายผักครับ
แต่ดินตัวนี้นี่ผสมกับหม่องสิปลูกกระเทียมได้ ผสมปุ๋ยเดือดดีเลย กดเข้าหากันแล้วก็หดน้ำให้จืนๆ แฉะๆ แล้วก็จิ้มลงเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปเน้นต่อปุ๋ยลงมาไว้นี่ครับ กี่ขวดกระสอบละ 45 บาท
ไอ้ 45 บาทน่ะมันผสมได้นั่น คันของแท้ๆ อีหลีมันขวดออกสอบละ 100 พุ้น
ครับ เดี๋ยวไปขอซื้อต่อวันนี้แหละ เออ มาเลี้ยงไว้
ค่อยๆ ปลูกเอา ค่อยๆ เสริมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เออ เต็มเลยบ่ทนแต่สินั่งอ้าปากแฮบๆ บ่มีคนขยันเด้อ
โอ้ย ผลผลิตออก ผลผลิตออกเป็นไอ้คนขยันครับ
เออ ฮะ เขาเป็นสหกรณ์หรือ เออ ผู้ใดขยันก็ผู้นั้นมีส่วนในการได้ผล ติดต่อแม่ค้าเขาเจ้ามาเลย อ้าว ก็ให้ดูรายการถ่ายทอดสดทาง YouTube แต่เพียงแค่นี้นะ คุณโยม ต่อไปนี่ถ้ามันได้อะไรต่างๆ ผลคืบหน้ายังไงก็จะให้ดูเป็นระยะระยะไป นี่ต้นไม้หลายๆ ต้นก็เริ่มเอามาปลูก อันนี้ก็โกโรโกโสนะครับเนี่ย ตัวดำปิ๊ดปี๋เลย ยังใหญ่ขึ้น ผมนึกว่าสีดำขนาดนี้ ดำกว่าเณรก้องอีก เออ เหลือต้นมะพร้าวนี่เด้ ต้นมะพร้าวนี่แหละ ยังบ่ทันได้ใส่นี่ เออ ก็ติดแล้ว แล้วดูท่าแล้วก็ติดแล้วนี่ มะพร้าวปลูกไปโซนนี้ก็ดูติดแล้วนะ เออ อภินันทนาการโดยประมาณก็มาจากท่านอาจารย์พระครูสิริเมธากร หรืออาจารย์มหาโชควัฒน์ เจ้าคณะอำเภอ เพิ่นเป็นพระครูเลยได้โล อาจารย์โชควัฒน์เพิ่นเป็นพระครูเลยเด้ พระครูสิริเมธากร เออ มาสิได้ฉลองกันอีกแล้วงานนี้ บ่ฮู้แล้ว เดี๋ยวสิต้องโทรไปแย่ฉลองแล้วงานนี้ <laughs> โอเค แค่นี้แหละ สาธุ อ้าว ก็ให้ดูบรรยากาศทั่วๆ ไปของลูกเณรเขาทำการเพาะปลูกพืชพรรณธัญญาหาร โดยเฉพาะพืชสมุนไพร พืชสวนครัว ให้ลูกศิษย์เขาช่วยกันกับเณรนะ เพื่อมีรายได้ในการส่งเสริมการศึกษาด้วยแหละคุณโยม เพราะดูแล้วก็อนาคตมันก็จะเป็นเรื่องความยากลำบาก ถ้าหมู่คณะจำนวนมากขึ้น รายได้หรือเงินสนับสนุนการอุปถัมภ์ค้ำจุนมีน้อย มันก็จะเป็นเรื่องลำบากต่อไป ก็ต้องวางแผนกันเอาไว้หลายๆ อย่างนั่นแหละ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบนะ